แพทใหม่นะจุด เก้าศูนย์ โอเคอุ้ยเออเนี่ย เอาวะเอาวะแพทใหม่สามจุดเก้าจุดศูนย์นะครับ แปดบิต นี่แพทใหม่สามจุดเก้าจุดศูนย์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาอ่านรายละเอียดกันเดี๋ยวไปดูในเกมแบบนี้ว้าวฉากใหม่ ว้าวว้าวว้าว ฉากเปลี่ยนใหม่ก็นะครับ โคตรสวยครับ สวยมากเลยครับฉากใหม่นะแล้วตัวละครนี่ก็โคตรสวยสวย ก็เป็น new update patch ใหม่นะครับ นี่ก็เป็น อีเวนต์ใหม่สำหรับค่ำคืนนี้ จะมาในอีกเนี่ยยี่สิบชั่วโมงก็ประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็อีเวนต์ใหม่มารอ ก็สำหรับใครที่ยังเคลียร์อีเวนต์ไม่จบ แนะนำอย่าเพิ่งอัปเดต patch ใหม่นะครับแนะนำไม่งั้นคุณจะ อดของรางวัลไปเลยอ่ะเอออดของรางวัลห้ามอัปเดตนะครับผมก็มา get แล้ว คราวก่อนผมก็ ในซีซั่นสี่มั้งผมอัปเดต patch ใหม่เนี่ยแล้วก็อีเวนต์เก่ามันหายเลยนะทั้งที่เก็บไม่ครบทีเนี่ยเออผมเพิ่งมา ลองนึกแล้วก็มา get ใน patch เนี้ยว่า เออถ้าอัปเดตไปอีเวนต์เก่าหายทันทีนะ ก็อย่าเพิ่งอัปเดตนะครับ
ราชานุสตรีมเมอร์หน้าใหม่ฝากกดติดตามมาพูดคุยกันครับ
Rachanu, new streamer, please press follow and let's talk.
ต้องอย่างผมนี่ โชคดีครับอัปเดตมา new update patch ใหม่มาเนี่ย ผมก็ได้ตัวละครนี้มาแล้วผมเคลียร์เสร็จก่อนเลย เคลียร์เสร็จก่อนที่จะอัปเดตนะอืม เคลียร์ คือเคลียร์เสร็จก่อนโชคดีมาก ไม่งั้นถ้าผมอัปเดต อัปเดต patch ใหม่นะ new update อันนี้โอ้โหพลาดเลยอ่ะ คือ fail เลยอ่ะ fail อ่าอีเวนต์ fail เลยอ่ะ อืม no update นะถ้าไม่อยากอีเวนต์ fail นะก็คือห้ามอัปเดตนอกจากว่าทำ อันนี้ครบละภารกิจอีเวนต์ครบแล้วก็โอเค new update patch ใหม่ได้เลยครับ แล้วก็มีโหมดใหม่มานะ ก็เป็นแปดบิตนะก็เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะตอนแรกผมคิดว่าจะเป็น แอบหวังดำต้นฟาดมนะครับแอบหวังว่าเป็นดำต้นฟาดม แต่ก็เป็นแปดบิตมาก็แบบยิงเยอะก็ขยายตัวใหญ่ขึ้นนะเหมือนไอ้หัวโตนะเหมือนหัวโตขึ้นใครยิงเยอะก็ซึ่งมันเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็คิดไว้เหมือนกันนะคิดว่าเอออยากให้มีแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ได้ไปเสนอเลยนะ ก็คิดไปได้ไม่นานเนี่ยโอ้โหก็อยู่ๆก็แปดบิตเลยเนี่ยเข้ามาก็แบบที่ผมคิดเป๊ะๆเลยอ่ะโอ้โห ก็ไม่อยากจะเชื่อนะ จริงอันนี้เรื่องจริงไม่อยากจะเชื่อว่ามันใช่เลยเหมือนรู้ใจอ่ะเหมือนเอาเว้นจนรู้ว่าเออเออประมาณนั้นแล้วทีมงานเขาก็ ดีนะเกมนี้อัปเดตได้มาใหม่มันรู้ว่า รู้ว่าคนชอบแบบไหนอะไรแบบไหนก็ ปรับเปลี่ยนด่านอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาตลอดเว้นใหม่เว้นเก่า ก็ต้องมาศึกษาใหม่แต่ละด่านใช่ไหมอืมก็จะมีด่านเก่านิดๆหน่อยๆก็เป็นแบบนี้มาตลอดก็สนุก Warzone คือจะมีอะไรมาใหม่ๆเซอร์ไพรส์มาตลอดครับนอกจากว่าอย่าไม่เอาพวกบงพวก bug กระตุกแหลกอะไรนี้ไม่เอานะเออ option เสริมแบบนี้ไม่เอาก็ยังไม่ได้ไปลองเลยนะ ก็คือว่าต้องรอให้คนอัปเดตกันเยอะๆก่อนเออต้องรอให้เพื่อนใหม่อัปเดตกันเยอะๆก่อน new new people อัปเดตกันนะถึงจะไป match ได้นะไป match ไปเล่นกันได้ อันนี้เพื่อนบางคนก็ยังไม่ได้อัปเดตอยู่นะ อืมบางคนอาจจะยังไม่ได้อัปเดตก็ไม่อาจจะฟิงกันได้อะอืมมันอยู่คนละเวอร์ชันนะ อืมบางคนอยู่คนละเวอร์ชันมันก็จับคู่ไม่เจอนะก็น่าจะแบบจับคู่ไม่เจอใครนะ no people นะ no update อืม คนอาจจะยังไม่ได้อัปเดตกัน มันก็จะหาห้องนานหน่อย ประมาณนี้เลยครับ อันนี้น่าจะจับไม่เจอนะเพราะว่า คนก็ no update กันด้วยยังไม่ได้อัปเดต patch ใหม่กัน เดี๋ยววันนี้จะจดหมายมาเนี่ย มันระหว่างเวอร์ชันคนละเวอร์ชันกันอยู่เราก็อัปเดตไวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เล่นแรงเดียว เนี่ยแต่ยังไม่เจอใครนะ อืม เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาเกมแรกเกมแรก ถือว่ามาได้มาได้แต่จะมีคนเนี่ยต้องรอดูว่ามีใครอัปเดต ไหม กันดูอัปเดตนี่ก็เป็นแมตช์แรกเลยนะ แมตช์แรกของการอัปเดตเลยครับ ได้แล้ว ก็วอร์มมานี่วอร์ม ที ไนน์ ศูนย์ ก็เอ็ดโก
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เรามาดูกันนะจะมีออปชั่นเอฟเฟกต์อะไรเสริมไหมนะ patch เก่ากับ patch ใหม่ ว้าวทีมเวลฟรีด้วยเพิ่มใหม่นะกลับไปกลับไป โอเค safety สวย วัด แต่ผมก็มีปัญหาเรื่องปุ่มด้วยนะสองวันนั้นน่ะ ขอเพื่อนขอ เพื่อยิงไกลเพื่อยิงไกล เฮ้ย แล้วผมปรับปุ่มใหม่ด้วย เออโดนได้เหรอวะยิง ไม่ยิงไม่โดนเลย เฮ้ยเออ ไม่กระโดดตกน้ำเฉยเลย เฮ้ย เอาหาไหมวะเนี่ย What is this? ยังมีทางขึ้นอยู่วะ ขึ้นยังไงวะ โอ้ยเดี๋ยว เอาหาวะ เฮ้ย อุ้ย มีซี่ด้วยเหรอ มันไม่มี โอ้โหเรียบร้อยมาแจก ดังนั้นน่าจะคุณอัปเดตยังน้อยอยู่อะ แต่ผมรู้สึกได้เลยว่า มีความแบบวิ่งวิ่งกระกระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงอ่ะ แต่ขอขอแอคหน่อยแล้วกันคืนนี้ครับ night day คืนนี้น่าจะ โอเคมันๆอ่ะ ปันๆเลยถือว่าคิดนะ
ราชานุสตรีมเมอร์หน้าใหม่ฝากกดติดตามมาพูดคุยกันครับ
ก็ดูถูใจใช้ไป
Speak English well.
ราชานุสตรีมเมอร์หน้าใหม่ฝากกดติดตามมาพูดคุยกันครับ
ก็ปัก ไปลองดูครับแมตช์ที่สองร้านที่สองของอัปเดตแพทใหม่นะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ก็ปรับภาพต่ำนะ ก็ปรับกราฟิก คุณภาพกราฟิกนี่ก็มาต่ำนะ ไม่มีคนนี่หว่าตอนนี้ ไม่ไม่โดนเลย แปลกนะเหมือนมีแค่ผมมีอาการแบบวับวับอะวับวับ ใครยิงเราวะ ไปเพื่อนขอขอ ทำรู้สึกไอ้แมปเงียบๆมั้ย เนี่ยไอ้แปลกแปลกใช่ไหม เฮ้ยคนนี่หว่า อุ้ย ไม่ตายเนี่ยผมแม่งยิงไม่ค่อยโดนนะวะเดี๋ยวนี้ ไม่ติดเลยดีวะ เช็คสองไปดู เฮ้ยเพื่อนใหม่ล้มอ่ะเนี่ย โอ้โหไม่ไม่ตาย อะไรวันนี้เนี่ยเสียหายจัด คนนี้เป็นอยู่นะเอ้ยเอา โอ้โหเพื่อนใหม่หมดเลยทุกที่เลยนะนิวคูเปอร์นิวว้าวเพื่อนใหม่เยอะมากเกมเนี้ย กูว่าแล้วว่ามีเสียงเท้ามา What is this? I sorry I am sorry ทำเป็นเล่นไปอ่ะ เป็นแบบช่วงคาบเกี่ยวระหว่างแพทใหม่กับคนแพทเก่าอ่ายังไงดี
ราชานุสตรีมเมอร์หน้าใหม่ฝากกดติดตามมาพูดคุยกันครับ
ว้าว นี่เกือบเดียวเดียว ก็ตาสุดท้ายอะ One match goodbye โอเค ตาสุดท้ายตาสุดท้าย Egyptian Egyptian New patch เออแพทใหม่ New paper Update New patch
I don't speak English well. New patch three point nine point zero waiting for new people to update. But if the work isn't finished yet, don't update it yet. Do not update to complete missions.
Are you ready?
ราชานุสตรีมเมอร์หน้าใหม่ฝากกดติดตามมาพูดคุยกันครับ
New patch. What is it? One คนเดียวมาคนเดียว Hello.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
Rachanu, new streamer,
จะรออะไร
Who's searching?
please press follow and let's talk.
กันล่ะไปกันเลยสิวะ
What? <laughs> โนโนเดสนะเนี่ย What? ว่าอยู่เรียบร้อย เดฟแมท อะปุ่มแบบไม่ค่อยแน่ปุ่มไม่ค่อยดีเรียบร้อย เอ้ยยังมาอีกวะ What? มันเกิดได้ปะ มาคนเดียวเนี่ย เฮ้ยไอ้ดับ เอ้ย อะไร ไอ้เสีย อืม แม่งยิงไม่โดนในปืนเนี่ย เฮ้ย ขึ้นมาไงวะ เออเป็นไงล่ะสุดยอด ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ โอ้โหเอาสุดท้ายปิดฉากไปแบบสวยๆมาคนเดียวเก่งกว่าเยอะ <laughs> แอคคนหน่อย ว้าว
ยอดดียอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดสุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดดีที่สุดเลิศที่สุดชนะเลิศเลิศเลอดีเด็ดสุดเหวี่ยงวิเศษฮีโร่บริสุทธิ์ล้ำเลิศชั้นเลิศเลิศล้ำเด็ด
อีเวนต์คืนนี้นั่นไหน day today แล้วสำหรับใครที่ยังไม่อัปเดตและทำอีเวนต์ไม่เสร็จทีก็อย่าเพิ่งอัปเดตเลยครับ เพราะว่าถ้าอัปเดตแล้วอีเวนต์หาย อืม ก็ประมาณนั้น นะ
I don't speak English well. New patch three point nine point zero waiting for new people to update. But if the work isn't finished yet, don't update it yet.
ก็ไม่ ต้องอัปเดตเลยครับ no event นะ
Do not update to complete missions. I don't speak English well. New patch three point nine point zero waiting for new people to update.
no update ได้อีเวนต์ เก่าเอาอีเวนต์เก่า
But if the don't update it yet. Do not update to complete missions.
เนี่ยถ้าทำถ้าทำอีเวนต์ครบแล้วก็อัปเดตเลยครับอัปเดตเวอร์ชันใหม่ถ้าทำอีเวนต์ new เวอร์ชันใหม่ แต่ถ้ายังยังไม่อีเวนต์เก่าไม่ครบทีก็ no update ไปเลยครับ ก็โอเคครับ goodbye goodbye ก็เจอกันใหม่ค่ำคืนนี้นะ
ราชานุสตรีมมือใหม่